ทำไมเราต้องยอมรับว่าถ้าจ่ายถูกก็ต้องได้น้อย ทำไมคุณค่าความเป็นมนุษย์ถึงขึ้นอยู่กับราคา ใช่ค่ะ รถไฟชั้น 3 ราคาถูกแค่ 13 บาท จากกรุงเทพไปฉะเชิงเทรา แต่ราคานี้ต้องแลกกับรถไฟเลท 30 นาที พัดลมไม่หมุน ไม่มีห้องน้ำ คนยืนเบียดกันแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ขึ้นรถไปกลางวัน อากาศร้อนแบบอบซาวน่า
Ah, holy hot.
พัดลมบางตัวไม่ทำงาน บางตัวหมุนแต่ไม่ส่าย คนแน่น ตั๋วยืนก็ขาย แล้วใครจะได้ที่นั่ง จะนั่งก็ไม่ได้ จะยืนก็แทบจะเป็นลม บางคนต้องพกพัดลมส่วนตัวมาเองถึงจะรอด
บางขบวนมันจะไม่ค่อยมีพัดลม
พัดลมจะเสีย
ใช่ครับมันก็จะร้อนเป็นบางตู้
ถ้าเกิดคนเยอะถือว่าเป็นอุปสรรคค่ะเพราะว่าไม่มีอากาศหายใจ
ทางเวลารถไฟวิ่งแล้วลมเข้าหน้าต่างมีแค่นั้นเลย
แล้วยิ่งถ้าเป็นฝนตกเนี่ย
ใช่แล้วปิดหน้าต่างอะดิมันจะแบบค่อนข้างอบอ้าวใช่ครับ
เราไม่ได้บ่นเพราะอยากได้ความหรูหรา แต่เพราะนี่คือรถไฟของรัฐที่ใช้ภาษีประชาชน และควรจะให้บริการพื้นฐานที่มีศักดิ์ศรี ไม่ใช่ปล่อยให้คนจนต้องเดินทางแบบลมหายใจติดขัด เราเข้าใจว่าราคาต่างบริการจะต่าง แต่คำถามคือมันควรต่างแค่ไหน ต่างจนไม่มีห้องน้ำเลยก็ได้หรอ ต่างจนแทบหายใจไม่ได้แบบนี้ สมเหตุสมผลแล้ว จริงหรือ